โอเคครับ มาข้อ ยี่สิบแปด นะครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะน้องๆบางคนอาจจะมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ช็อกนิดหน่อยนะครับ งงไม่ไม่งงหรอกครับ แต่อาจจะช็อกเล็กน้อย ช็อกเล็กน้อยที่ว่านี่คืออะไรครับ ก็อาจจะแค่รู้สึกว่าร้อนวิชานะครับ ในการแบบว่า เออ นี่ฉันเพิ่งรู้วิธีการแบ่งกระแสแบบเร็วๆใช่ไหม V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบว่า กระแส V เท่าใช่ไหมครับ ขนาน V เท่าปุ๊บ I ผกผันกับ R ใช่ไหม แล้วก็มีกี่เส้นว่ามานะครับ เราก็จะได้ทำเป็นอัตราส่วนนะฮะ A B C D อะไรว่าไปใช่ไหมครับ แต่พอมาดูข้อนี้ โอ้โหสิบ กี่ตัวเนี่ยสิบตัวเอาไหม นะครับ ข้อนี้อยากให้ตั้งสติดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ดูดีๆนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย เราดูตำแหน่งดีๆนะครับ เขาบอกว่ากระแสตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เราก็อ่ะลองดูกันละกัน เรากระแสวิ่งมา สิบสอง แอมป์นะครับ แล้วก็เห็นมี สาม โอห์ม หนึ่ง โอห์ม สาม โอห์ม สี่ โอห์ม สาม โอห์ม สี่ โอห์ม สี่ โอห์ม สี่ โอห์ม สอง โอห์ม สอง โอห์ม นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าดูดีๆนะครับ ดูดีๆเนี่ยนะครับ ดูดีๆเนี่ย จริงอยู่ครับ เส้นอื่นๆเนี่ยมันมีเส้น สาม โอห์ม มี หนึ่ง สาม สี่ อยู่ด้วยกัน มี สาม สี่ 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 อะไรก็ตาม เราจะเห็นว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ทุกตัวยังไงก็ขนานกันหมด ไม่ได้มีการต่ออนุกรมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันต่อขนานกันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วบังเอิญไปกว่านั้นนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ หนึ่ง โอห์มนะครับ มี หนึ่ง ตัวนะครับ สอง โอห์มนะครับ มี สอง ตัวเนี่ยสองตัวนะครับหนึ่งโอห์มมีตัวนี้ตัวเดียว สอง โอห์มมี สอง ตัวนะครับ สาม โอห์มมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เห็นความสวยงามไหมฮะสี่โอห์มมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุตินะครับ เราดูดีๆตรงนี้นะครับ เรา rearrange หรือเราจัดตรงนี้ใหม่เนี่ย จัดจัดได้แล้วถูกไหมครับ เพราะมันขนานกันทั้งหมด ถูกไหมมันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรได้เสียอะไรใดๆนะ แต่ถ้าเกิดสมมติผมจัดกลุ่มให้มันน่ารักน่ารักแล้วจัดกลุ่มแบบนี้ครับ เช่นว่าขนานหนึ่งโอห์มเนี่ยย้ายมาอยู่ตัวโดดตัวเดียวนะครับ สองโอห์มเหมือนคล้ายๆของเดิมเลยนะครับ ก็มีสอง อันนี้ก็สองนะฮะ สามก็มีสามตัวอยู่ด้วยกันแบบนี้ ถูกไหมฮะสี่ก็ มีสี่ตัวอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าเราจัดกลุ่มแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ การขนานกันนะครับ ตัวซ้ำหารจำนวนตัวซ้ำใช่ปะ ตัวซ้ำหารจำนวนตัวซ้ำปรากฏว่าสองตัวเนี้ย สองกับสองหารกันก็เหลือหนึ่งถูกไหม สามตัวหารสามก็เหลือหนึ่งโอห์มถูกไหมสี่ตัวหารสี่ก็เหลือหนึ่งโอห์มถูกไหมมันจะกลายเป็นเหมือนเป็นอะไรครับ เป็นเส้นละหนึ่งถูกปะ แล้วที่ผมบอกว่าดูตำแหน่งของคำถามดีๆนะครับ เขาถามหากระแสที่ไหลก่อนที่จะเข้าหาตัวสองโอห์ม มันกลายเป็นว่าอะไรครับ มันเหมือนหา ตอนที่มันเข้ากลุ่มนี้ ซึ่งถ้าเกิดเรารวมแล้วเนี่ย มันก็คือหนึ่งโอห์ม กลายเป็นว่าในแต่ละกลุ่มตรงนี้ถ้าเกิดผมจัดตรงนี้ดีๆเนี่ย มันก็จะพบว่า กระแสที่ไหลมา สิบสอง แอมแปร์ตรงนี้ ไหลผ่านเส้นขนานสี่เส้นที่ขนาดความต้านทานเท่ากันหมดเลย แปลว่าอะไรครับ กระแสที่แบ่งก็จะแบ่งเท่าๆกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรครับ มันมีสี่เส้นไหลมา สิบสอง โอห์มก็ตอบ สาม แอมแปร์นั่นเอง ทันไหมครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ต้องการหาตัวอื่นเลยใช่ไหม หาตัวที่มันกำลังจะไหลเข้านะครับ กรุ๊ปที่เป็นสองโอห์มกับสองโอห์ม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตั้งสติดูดีๆนะ มันไม่จำเป็นต้องมานั่งตั้ง สามต่อหนึ่งต่อสามต่อสี่ต่อสามต่อสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อสองต่อสอง อะไรแบบนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เล่นกับเรื่องของรูปนะครับ เรื่องของ อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นแนวแนวหนึ่งแล้วกันน่ารักดีนะครับ ให้ลองมาฉุกคิดกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดแบบว่า อู้ แนวพระเจ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> ก็แค่ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันไม่ได้มีอะไรนะครับ